พร้อมถ่ายค่ะ roll sound roll cam set and action
ผู้กำกับร้องไห้
สงสารมีน
<laughs> เมื่อกี้เธอทำอะไรให้ผู้กำกับร้องไห้อ่ะ ฮะ
ผมไปด่ามึงกลับมา
ไม่กำลังแซวว่าน้องเหมือนกล้องมาเพราะว่าอ่านหนังสือในกองเหมือนกัน สวัสดีค่ะน้องมิว ว้ายอีใบข้าวเป็นอะไร
แยมอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แยมนะ
Energy ค่ะบูทบูทเพราะว่าตัวแม่เขาจะมาละ น้องตูนทำไมพี่มีนทิ้งเราล่ะลูก
พี่มีนไปกับพี่มีนแล้ว ไม่ได้ทิ้ง
โอ้ย
เจ็บไหม
ไอซามอย แหม่บ่น
เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
สวัสดีค่ะ
มินตี้ค่ะรับบทเป็นมิวค่ะ เป็นแฟนเก่ามิว
วันนี้ได้มาร่วมเล่นใน DogBro เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากคือทุกคนแบบ energy เยอะมาก ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ energy เราจะแพ้ก็ได้แต่ก็ไปได้อยู่ค่ะ
เลิศเลิศค่ะ คิวนี้ก็แบบสาหัสแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คิวมหาลัยอีกนะคะ
ได้ เลยค่ะ เจอกันคิวหน้าค่ะ
อ่าฝากด้วยจ้า อุ้ยเพิ่งเห็นว่าชุดน่ารัก
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม
ไปดูดีกว่าว่าที่นี่เขามีร้านอาหารที่มีวิว สุวรรณภูมิวิวข้างบนเป็น rooftop
ไปกินข้าวเย็นนะครับทุกคน
อ่าเดี๋ยวพาไปดู
เครื่องบินกำลังผ่านประมาณสี่สี่เครื่อง เมื่อกี้ไปมาแล้วหัวทุกพังเลย
อันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับอยากให้ทุกคนเตรียมตัวดูนะครับ ปึ้ง
ฟึบ แกระหว่างที่เราถ่ายกันอยู่เว้ย เยคู่ นั่นค่ะ จริงเดี๋ยวเราไปกันคนโสดตายปะ ดูดิพี่เฟิร์สดูดูดูคนนู้นดูพวกนั้น โอ้
สวัสดีค่ะ
น้องมิวมามหาลัยแล้วนะคะ
วันนี้มาตามคนของเราคือ
เออ
เขากลัวตุนไม่สบายใจ
เอาไงเรา
พี่พี่อย่ามายุ่งได้ไหมคะ มิวจะไปหามีน
มาบอกให้พี่ใช้ eye cream แต่ตัวเองไม่อายบ้างเหรอ วิ่งตามผู้ชายต้อยต้อยต้อยแบบเนี้ย
บอกตามตรงเมื่อวานที่ไอ้เบื่อ เรียกพี่ไปส่งที่บ้านด้วยอ่ะ เพราะมันไม่ได้อยากอยู่กับมิวสองต่อสองไง มันกลัวน้องตุน้องตุนไม่สบายใจ
อย่าให้พี่ต้องเรียกรอปภ
กวักทางไหนดีอะ
รปภ
รปภค่ะรปภ
จริงนะโอ้โห มีนกับมิว เคมีดูไม่เข้ากันเลยเนาะไปเข้า
โอเคเคมีไม่เข้ากันจ้ะ
สาเหตุที่เลิกกัน
กูน้องตุนมันเสียใจไง
มิวเหรอ เดี๋ยวจะได้ล็อก
เอาเลย
คนเขาพอดรักกัน
ติดตามในกระจกหกด้าน
ดึงดึง ฟ้ามีตา
ฟ้ามีตา
ดูเอานะคะอืมลมพัดเป็นใจ
แต่ผู้ชายเขาไม่เอาไง
ผู้ชายเอาใคร พูดเลย
อุ้ย
เอาใคร
ถ้าอยากรู้ก็ดูใน DogBro The Series
Listen to me มิวเขาไม่ได้ไอ้มีนเขาไม่ได้อยากกินนมแล้วค่ะ ตอนนี้มีนเขาอยากกินไส้อั่ว
ใช่ เลิกอยู่กับเพื่อนพี่ได้แล้วนะมิ
เนี่ยแหละ ที่มิวพูด ถูกต้องแล้วว่าน่าอร่อย
ไฟเวอร์ คุณทำอะไรเพื่อนผมครับ คุณทำอะไรเพื่อนผม ห้ามถ่ายครับห้ามถ่ายห้ามถ่ายเพราะผมเป็นดาราครับห้าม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  เรายาเห็บไปทำอะไรครับคนนี้
เอาไปทำอะไรครับ เอาไปกรอกปากคนครับ
โอ้ย แล้วเมื่อกี้คุณรู้สึกยังไงครับ คุณถึงกับสะบัดหน้าหนีเลยเป็นยังไงฮะ
รู้สึกอยากจะ
เออ
เดี๋ยวพาไปดูนะคะวิธีการล็อกกันนี้
งั้นหนูขอมีนร่วม
มีเซตเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้ที่แบบเจอเขาแบบป้อนอาหารกัน
จะป้อนอีกสักกี่รอบ
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องห้ามคนที่แบบเขาส่งเสียงดังในมหาวิทยาลัยคนเขาจะเล่าเรียนกัน ขืน เขาจะเรียนกันมาเสียงดังได้ไงไม่ได้ เสียงดังได้ไม่ได้นะคะน้องๆ
สองคนเนี้ยอะไรกันสองคน
เราค่อยมาตามคนของเรา
โอ้ยเอาละเอาละ
ยังไงครับเนี่ย